เรียกหมู
มาช่วยแม่เก็บขยะ มาจอดนะ เอามาเก็บขยะเป็นเพื่อนแม่ ขยะกล่องขยะอะไรนี่เยอะแยะไปหมดเลย ต้องทำความสะอาดบ้านเนาะพี่น้อง หลายอีหลีแม่บ้านนี่บ่เยอะมากๆเลย ส่วนมากมันสิเป็นขยะอิเล็กทรอนิกส์เนาะ แล้วก็พวกนี่เห็นบ่ อันนี้กล่อง แต่ว่านั่นน่ะถุงดำนั่นแม่นเบิด ไอ้ที่บ่สามารถถิ่มขยะได้นะพี่น้อง ต้องจ้างคนเท่านั้นเนาะ นี่ละแลงนี่ละให้เบิดหิมะนี่ก็ได้เฮ็ดงานแล้วพี่น้อง ก็ได้ทาสีหม่องนี้เนาะ เอา หมอนั่นแหม ขนโต๊ะออกมาไว้พี้เบิดละโต๊ะ เอามาไว้สนามหญ้าพี้ สิได้ทำความสะอาดง่ายเนาะ จอดน้อยเอ้ย จอดน้อย มื้อนี้เฮ็ดงานนอกบ้านเบิดมื้อแล้วพี่น้อง เฮ็ดในบ้านแล้วก็ขนออกมาข้างนอก ใส่ถุงไว้บ่แม่นเกือบ 40-50 สอบพุ้นบ่ ขยะนะพี่น้อง แบบว่าอันใดลางเทื่อบ่แม่นขยะกะ คือว่าตัดใจเอาออกเบิดหั้นนะ พวกไอ้พรม แผ่นพรมน่ะ ที่เฮารื้อออกสองห้องอะเนาะ เฮาไปใช้ก็ได้เด้ แต่ว่าเพิ่นให้เอาถิ่มเบิดเนาะ แล้วก็ไอ้ถ้วยชามที่เป็นกระเบื้องอะเนาะ มันบ่ใช้ดอก มันหนัก เอาถิ่มเบิด ที่ว่าเฮ็ดเป็นบริจาค รอบที่แล้วก็บริจาคหลาย บัดนี้รอบนี้เนาะ เอาตั้งไว้หน้าบ้าน มันสิมีคนมาขนเอาพี่น้อง มันสิมีคนมาเก็บ ดีอยู่ เฮาก็เขียนไว้นะ เทิงกล่องว่า อันนี้เป็นเสื้อผ้า อันนี้เป็นจานชาม ว่าจั่งซี้เนาะ เขาสิได้แยก บ่ถิ่มหั้นนะ เขาสิได้แยก ในบ้านเกือบโล่งแล้วล่ะพี่น้อง ยังแต่อันเขาสิมาขนเอาไอ้พวกโซฟากับอันตู้โชว์สามหลัง เสียดายก็เสียดายบ่ไหว เพราะว่าถ้าแม่นเฮาย้ายบ้าน เฮาสิบ่ขนหยังไปนำหั้นนะพี่น้อง มันขนลำบากแพงพร้อม ก็คือว่าไปซื้อเอาใหม่ เขาสิเป็นจั่งซี้กันเบิดล่ะ ฝรั่งข้อยว่า เท่าที่ศึกษามาเนาะ เขาบ่ขนดอกพี่น้อง ส่วนมากเขาก็เอาถิ่มโลด ซื้อเอาใหม่จั่งซี้นะ มันคุ้มกว่า